สวัสดีครับ ผมนายธนกิจ มราสุน เลขที่สามครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรพัฒน์ นวลละออง ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งเลขที่เจ็ด ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าโรคเบาหวานคืออะไร โรคเบาหวานคือโรคที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติอย่างต่อเนื่องหรือเรื้อรัง ซึ่งค่าน้ำตาลในเลือดเนี่ยนะครับจะสูงหรือต่ำ มันขึ้นอยู่กับอาหารที่เรารับประทานในแต่ละวันนั่นเองครับ ซึ่งค่าระดับน้ำตาลในเลือดเราเรียกว่า blood sugar ซึ่งค่าปกติของน้ำตาลในเลือดที่มันควรที่จะอยู่ก็คือช่วงตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร แต่ทางนี้นะครับค่าระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอาหารที่เรากินในแต่ละวัน หมายความว่าการที่เราจะวัดค่าน้ำตาลในเลือดอย่างถูกต้อง เราจึงต้องงดน้ำและอาหารอย่างน้อย แปดถึงสิบ ชั่วโมงก่อนการตรวจ เพื่อไม่ให้ค่าระดับน้ำตาลในเลือดสูงเกินกว่าปกติ ซึ่งโรคเบาหวานนะครับ สามารถแบ่งออกได้เป็น สี่ ชนิด คือ หนึ่ง โรคเบาหวานชนิดที่หนึ่ง สอง โรคเบาหวานชนิดที่สอง สาม โรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ และ สี่ โรคเบาหวานที่มีสาเหตุอย่างจำเพาะ แต่ในที่นี้นะครับ เราจะพูดถึงเพียงแค่โรคเบาหวานชนิดที่หนึ่ง และโรคเบาหวานชนิดที่สองเท่านั้น เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผู้คนมักจะเป็นโรคเบาหวานสองชนิดนี้ครับ
สาเหตุของโรคเบาหวานไม่ได้มีเพียงแค่การรับประทานอาหารหวานเยอะ แต่ยังมีปัจจัยเสี่ยงอื่นอีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของอายุ ภาวะโรคอ้วน กรรมพันธุ์ ระดับไขมันในเลือดสูง และยังมีโรคเกี่ยวกับหัวใจและโรคอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งในขณะนี้เรามาดูกันนะครับว่าเบาหวานที่คนส่วนมากเป็น อย่างเบาหวานชนิดที่หนึ่งและชนิดที่สองกันนะครับ
โรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะครับ โรคเบาหวานชนิดนี้เราจะพบมากในผู้ที่เป็นเด็กหรือมีอายุต่ำกว่า สามสิบ ปี หรือผู้ที่ได้รับพันธุกรรมมาจากคนในครอบครัว ซึ่งเบาหวานชนิดนี้นะครับ คือการที่ตับอ่อนไม่สามารถสร้างฮอร์โมนอินซูลินได้ ถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าฮอร์โมนอินซูลินคืออะไร ฮอร์โมนอินซูลินนะครับ คือฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ถูกสร้างมาจากตับอ่อน ซึ่งในตับอ่อนเนี่ยนะครับจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า beta cell และ alpha cell ที่ทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนเกี่ยวกับระดับน้ำตาลในเลือดครับ ซึ่งนั่นก็คือ หนึ่ง beta cell จะสร้างฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งมีหน้าที่ในการลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือด และ สอง ครับ alpha cell จะทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนกลูคากอน ซึ่งมีหน้าที่ในการเพิ่มน้ำตาลในกระแสเลือดนั่นเองครับ ซึ่งในผู้ที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่ง ตับอ่อนจะไม่สามารถสร้างฮอร์โมนอินซูลินได้ ซึ่งเป็นความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ที่ไปทำลาย beta cell ในตับอ่อน ซึ่งทำให้ตับอ่อนไม่สามารถสร้างฮอร์โมนอินซูลินได้ จึงทำให้ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งไม่มีฮอร์โมนอินซูลินในการลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือด จึงทำให้น้ำตาลในกระแสเลือดสูง ส่งผลให้กลายเป็นโรคเบาหวานนั่นเองครับ ซึ่งคนที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะครับ จะรักษาได้โดยการฉีดฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งฮอร์โมนอินซูลินนะครับไม่สามารถสังเคราะห์ได้ เพราะฮอร์โมนนั้นจะต้องถูกสร้างจากสิ่งมีชีวิตเท่านั้น แล้วหมอนั้นไปเอาฮอร์โมนอินซูลินมาจากไหน ให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งฉีด ทุกคนสงสัยใช่ไหมครับ ซึ่งคำตอบนั้นน่าทึ่งมากครับ ฮอร์โมนอินซูลินที่หมอนำมาฉีดให้กับผู้ป่วยนั้น คือการที่หมอนั้นได้ใช้กระบวนการสังเคราะห์ทางพันธุกรรม ซึ่งเป็นเทคโนโลยีทางพันธุกรรมที่เราเรียกว่า Recombinant ดี เอ็น เอ Technology โดยนำเชื้อแบคทีเรียหรือยีสต์ในการผลิตอินซูลินที่เหมือนกับอินซูลินของมนุษย์ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ทำให้ได้อินซูลินที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัยต่อการใช้งานนั่นเองครับ
เบาหวานชนิดที่สอง เบาหวานชนิดนี้เป็นชนิดที่คนเป็นมากที่สุด เพราะการเป็นเบาหวานชนิดนี้ก็เป็นผลมาจากการรับประทานอาหารหวานมากนั่นเองครับ ซึ่งจะทำให้ร่างกายเราเกิดภาวะดื้ออินซูลิน หรือก็คือการที่เซลล์เรามีตัวรับต่อฮอร์โมนอินซูลินลดลง ทำให้น้ำตาลในกระแสเลือดไม่สามารถเข้าสู่เซลล์ได้ครับ
เราจึงสามารถสรุปได้ว่าโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งและโรคเบาหวานชนิดที่สองแตกต่างกันตรงที่โรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งไม่สามารถสร้างฮอร์โมนอินซูลินได้ตั้งแต่กำเนิด แต่โรคเบาหวานชนิดที่สองสามารถสร้างฮอร์โมนอินซูลินได้ แต่เซลล์นั้นไม่สามารถตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้นั่นเองครับ